มาแล้ว
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโค้ชโจ้สวัสดีทุกท่านค่ะ
อ่า เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ไปเลย
คนที่ทำงานอย่างหนึ่งแล้วอยากทำเพิ่ม แล้วรู้สึกว่าไม่มีเวลาที่จะไปทำอีกอย่างหนึ่งแต่อยากทำมากอยากเป็นอิสระมากเลย
อืม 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 อืม
มันไม่มีเวลาที่จะทำอ่ะ
อืม
คือเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนั้น
อืม
มันไม่มีเวลาเลยมันโอ้โหแค่ทำงานประจำมันก็เต็มที่แล้วเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็มีนู่นนี่นั่นไป
อืม
แต่พอวันหนึ่งที่เขาตัดสินใจจริงๆอ่ะ
อืม
ว่าเขาจะทำมันอ่ะ
อืม ครับ
และเขาตัดสินใจลงมือทำ
อืม
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอันนี้เป็นเคสที่โค้ชโจ้คุยเมื่อวาน
อ่าฮะ
เคสนี้แหละ
อืม
แล้ว แล้วเขาก็ทำมันเกิดขึ้น
อืม
ได้
อืม
ทั้งที่เมื่อก่อนเขาบอกไม่มีเวลาอยากทำมากคือแบบ
อืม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 
กระหายในการอยากทำสิ่งนี้แต่พอวันหนึ่งที่เขาตัดสินใจที่จะทำมันแล้วมันก็เกิดขึ้น
อืม
เขาเอาเวลา <laughs> เขาเอาเวลาตรงไหนขึ้นมาทำ
เอาเวลามาจากไหน เออเออ
<laughs> เวลามันมาได้ยังไงมันมี24ชั่วโมงเหมือนเดิมนะเมื่อก่อนไม่มีเวลาเลย <laughs> มันเกิดจากเวลาหรือเกิดจากอะไร
เออ มันก็เรื่องความรู้กับความไม่รู้นั่นแหละแต่ความรู้ที่นัยยะที่เราพูดถึงไม่ใช่ความรู้แบบตำรา
<laughs> ค่ะ อืม
คือแต่ว่า อย่างเคสนี้อยากทำเพจใช่ไหม
ค่ะ
อยากทำเพจก็ได้คุยกันอยากสอน
อยากสอน
อะไรที่คุณรู้สึกยาก
อืม
นั่นคือความไม่รู้แสดงออกว่ามันยาก นั่นคือความไม่รู้ แต่อะไรที่คุณรู้แล้ว
ค่ะ
เป็นความรู้แบบตระหนักรู้เนี่ยและผลลัพธ์มันดีขึ้นนั่นคือคุณรู้แล้ว
ค่ะ
ความตระหนักรู้จะทำให้บางสิ่งบางอย่าง ที่คุณสามารถทำมันแล้วก็ได้ผลเนี่ย มันง่าย พอมันง่ายไปเร็วขึ้น นะถ้าเรารู้สึกง่ายจากสิ่งที่เราทำอะไรเนี่ย
อืม
มัน นั่นแหละคือเราตระหนักรู้แล้ว มันง่ายทำ
อืม
หยิบปุ๊บได้เงินละจุ๊บได้เงินได้ง่ายเนี่ยคือความตระหนักรู้ แต่ถ้าอะไรยากเนี่ยมันคือความไม่ตระหนักรู้
ค่ะ
งั้นเราต้องทำให้ตัวเองตระหนักรู้ก่อน มันเริ่มซับซ้อนแล้วแต่มนุษย์เนี่ย
อืม ค่ะ
ทั้งหลายก็ตกอยู่ภายใต้ความคิด งั้นในคอร์ส30วัน จึง เน้นเรื่องการวันนี้ผมก็ชื่นใจนะเรื่องการเข้าเงียบการอยู่กับตัวเองเนี่ย หลายคนเปลี่ยนแปลงชีวิตมาก จากการฝึกคอร์ส30วันทะลุมิติไปคำว่าทะลุมิตินี่คือเกิน90วัน
อืม
คือกลายเป็นว่าเขาอยู่ในกระบวนการที่เริ่มเป็น auto คือเริ่ม flow แล้ว
ค่ะ
แล้วหลายคนก็โพสต์ บอกว่า เชิญชวนชักชวนเพื่อนๆเนี่ย
อืม
เรื่องการอยู่กับตัวเองเรื่องการมันสำคัญมาก
ค่ะ
กับโลกยุคนี้ การอยู่กับตัวเองให้ได้ นะมันตอนเช้าก็เพิ่งตอนสายๆก็เพิ่งตอนเช้ามั้งเพิ่งเขียนบทความไปว่า ตอนที่คุณอยู่กับตัวเองเนี่ย สำคัญที่สุด คุณอยู่ยังไงตอนคุณอยู่กับตัวเอง
อืม
นั่นนะคือสิ่งที่คุณเป็นคุณอยู่ยังไงกับ ตอนที่คุณอยู่คนเดียว และคุณได้แสดงออกคุณรู้ตัวไหมว่าคุณแสดงออกยังไง คุณรู้ตัวไหมว่าคุณเป็นคนเกรี้ยวกราดคุณรู้ตัวไหมว่าคุณเป็นคนแบบหงุดหงิดที่รำคาญอย่างเงี้ยแต่นั่นแหละคือคนที่คุณต้องอยู่กับเขาและคุณคนที่คุณจะต้องโค้ชเขาให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ไม่ใช่ไปสั่งเขาไม่ใช่ไปบอกฉันอยากแล้วก็ไปกำหนดให้เขาเป็นที่คุณต้องการ
ค่ะอืม
ตัวคุณในแบบที่คุณ อยู่กับตัวเองเข้าเงียบแล้วคุณเห็น ไอ้ความฟุ้งซ่านคือตัวคุณ ที่คุณไม่เห็นในตอนที่คุณใช้ชีวิตทั่วไปมันถึงไม่สำเร็จเพราะมันไม่ได้คิดเรื่องความสำเร็จมันคิดเรื่องอะไร
อืม
แต่พอตอนคุณนั่งอยู่กับตัวเองคุณแยกความคิดออกจากความรู้สึกแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทนไม่ได้ สิ่งที่คุณทนไม่ได้นั่นแหละ มันทำงานอยู่ตลอดเวลา
อืม
ตอนที่คุณอยู่กับตัวเองแต่ คุณจะเห็นมันชัดตอนที่คุณ อยู่กับเขาโดยลำพัง คือการเข้าเงียบ มันก็เป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ ให้ได้เห็นตรงนี้นะอย่างนี้ประเด็นก็คือว่า พอเราได้เห็นตัวเองชัดขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ว่า อะไร ที่เราควรจะโฟกัสกับมัน เวลาไม่มีอยู่จริง
อืม
แต่ในขณะเดียวกัน เวลา ก็เป็นความจริง <laughs> จริงไหม แต่ตอนที่เราบอกว่าไม่มีเวลามันก็จะไม่มีเวลาเลย
ใช่ อืม
มันจะยุ่งไปหมดเลย
ใช่
แต่ตอนที่เราว่ามีเวลาแสดงว่า คุณเลือกที่จะเป็น อีกคนหนึ่งแล้ว คุณเลือกที่จะเป็นอีกคนหนึ่งแล้วมันจะเกิดออโต้เลยว่า คุณจะรู้สึกว่า คุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร
อืม
เดี๋ยวเวลามันจะมาตอนนั้น เพราะคุณรู้แน่ชัดแล้วว่าถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ชีวิตคุณมันจะวนซ้ำอยู่กับความล้มเหลว
อืม
แล้วพอชีวิตวนซ้ำอยู่กับความล้มเหลวคุณทนได้ไหมที่คุณจะล้มเหลวแบบเดิมถ้าคำตอบของคุณโอ้มันเข็ดจริงๆมันไม่เอาแล้วเนี่ย มันจะมีเวลาเสมอ ดังนั้นกระบวนการของจิตเนี่ย
อืม
คนที่ไม่มีเวลา ไม่มีคำแนะนำ
<laughs>
ไม่มีคำอธิบาย
ค่ะ
ก็ไปฟังชีวิตโค้ชพาวเอาอะมันต้องรอ มันต้องรอเวลาที่คุณ สะสมบุญบารมีเต็มอะจนคุณจะได้ คำว่าบุญบารมีไม่ใช่ต่อจากนี้ไปวัดทุกวันไม่ใช่เรื่องนั้น
อืม
บุญบารมีก็คือ ทำจิตให้เป็นกุศลให้ผ่องใส แล้วรู้สึกว่าชีวิตเราต้องดีกว่านี้ เราควรจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วสุดท้ายเราจะได้ชีวิตอย่างนั้น นะ คือทำจิตให้ผ่องใสแม้แต่ คุณอยากจะเป็นเศรษฐีเงินล้านแต่งานวันนี้เป็นงานหลักร้อย
อืม
คุณต้องทำงานหลักร้อยบาทของคุณน่ะ เหมือนเศรษฐีทำงานหลักล้าน เพราะสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นเศรษฐีหลักล้านก็คืองานหลักร้อย ถ้าคุณทำงานหลักร้อยไม่ดีพออย่าฝันถึงงานหลักล้าน
ถูกต้อง
เพราะเวลาคุณ มีใครหยิบยื่นโอกาสให้คุณทำงานที่มันสามารถจะเจริญเติบโตไปถึงหลักล้าน แต่คุณทำด้วยความรู้สึกแค่หลักร้อยยังไงก็ไปไม่ถึงไปไม่ถึง
หลักร้อย อืม
แล้วไอ้เรื่องหลักร้อยหลักล้านมันก็เป็นสำนวนเปรียบเทียบ
อืม
แต่ที่ผมลึกเข้าไปอีกคือขณะจิตที่คุณตระหนักรู้ในสิ่งที่คุณทำว่ามีคุณค่าแค่ไหน งั้นตอนที่โค้ชพาต้องเดินทางแล้วก็ไม่ได้เงิน
อืม
แล้วก็ต้องลงทะเบียนต้องนู่นนี่นั่นกว่าจะได้ค่าตอบแทนเป็นค่าเดินทางเล็กน้อยๆอะไรประมาณนี้นะ คือเราจะยอมรับค่าตอบแทนหลักร้อย ได้อย่าง อิ่มเอมใจเมื่อจิตตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เราได้รับ
อืม
มีค่ามากกว่าเงินหลักล้าน
ใช่ใช่ถูกต้อง
เนี่ยกระบวนการทางจิตมันเป็นอย่างนี้งั้นผู้ที่เข้ามาฝึกฝนจิตอยากสำเร็จนักหนาเข้าสู่กระบวนการนี้ให้ได้ก่อน ได้รับเงินหลักร้อย แต่ทำงาน เป็นหลักล้านแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้รับเป็นองค์ความรู้เป็นประสบการณ์ชีวิตเนี่ย เรามีเงินล้านก็หาไม่ได้
อืมถูกต้อง
เอาเงินล้านไปจ้างใครสักคนหนึ่งมาสอนให้คุณตระหนักรู้แต่ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่อ่ะ
โห
<laughs> จริงไหม
จริง
ใครสักคนหนึ่งสามารถทำให้คุณตระหนักรู้ได้เนี่ย ความตระหนักรู้เงินล้านเงินแลกไม่ได้ถ้าความตระหนักรู้เงินล้านแลกได้ป่านนี้คนที่หากันได้เป็นล้านล้านได้บรรลุ กันหมดแล้ว
ใช่
ไม่ต้องกลับมาเกิดทั้งรวย ทุกอย่างอ่ะงั้นถ้าเงินเป็นทั้งหมดของความสำเร็จเนี่ย มันไม่ต้องมีเศรษฐีฆ่าตัวตายอ่ะ
อืมอืม
ไม่ต้องมีเศรษฐีเครียดตายไม่ต้องมีเศรษฐีที่แบบ ไม่หยุดคดโกง อะไรอย่างเงี้ยมันคือความไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของเวลามันเป็นมายาคติคือคุณจะทำให้มันมีก็ได้คุณจะทำให้มันไม่มีก็ได้งั้นเวลามีคนถามว่า
<laughs>
มันไม่มีเวลาทำผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะพูดแล้วเขาก็ทำไม่ได้คือประเด็นมันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่พูด
<laughs> อืมอืม
คุณเข้าใจคุณรู้ว่าผมพูดอะไรแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือมันทำไม่เป็น
อืม อืม
คือเวลามันทำเรื่องความสำเร็จมันทำเข้าไปข้างในที่ใจมันอธิบายไม่ได้ ก็ได้แค่บอกว่าเดินไปก็ได้
ใช่
เดินไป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  ถ้าคุณยอมเดินเมื่อไหร่ ตามที่โค้ชบอกมันจะมีหนทางเกิดขึ้น จริงไหม
ใช่
อยากขึ้นภูเขายอดนั้นโค้ชบอกไปเส้นทางนี้เดินไป เดินไปแต่ตอนที่คุณไปเจอหน้าผาที่โค้ชเคยเจอ โค้ชข้ามีหน้าผาแล้วไง
<chuckles> <laughs>
คือข้าพเจ้าก็ปีนอะเห็นแล้วก็ต้องปีนนะ
อืม <chuckles>
โค้ชมีวิธีที่ดีกว่านั้นไหม ถ้าเท่าที่ผมรู้แล้วผมไปถึงมันก็เจอหน้าผาอันนั้นอยู่เหมือนกันแหละ
<chuckles>
ไม่อยากปีนแล้วทำยังไงมีเส้นทางอื่นไหมเส้นทางอื่นผมก็ไม่เคยไปอ่ะ
<chuckles> <chuckles>
คือถ้าไปก็ต้องเข้ารกเข้าพงไปก่อน แต่ส่วนใหญ่เราเลือกที่จะเข้ารกเข้าพงแล้วไม่ยอมปีนหน้าผา
อืม
คือผมก็บอกแล้วไงว่าถ้าผมหรือโค้ชตาหรือโค้ชตุ๊กตาทำได้หน้าผานั้นคุณก็ปีนได้ จริงไหม
จริง
และไม่ใช่ว่าโค้ชพราวโค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้ไม่เคยตกหน้าผานั้นก็ตกมาเจ็บไม่รู้กี่รอบแล้ว
<laughs>
แต่สุดท้ายมันก็หาทางไปจนได้คือถ้ามันเกินความสามารถของมนุษย์ความสำเร็จมันจึงเป็นเรื่องที่ลึกลับเกินไปที่มนุษย์จะได้รับมันคงไม่มีใครที่จบป.4
<chuckles> <chuckles>
แล้วแบบว่า มีเงินเป็นพันล้านถ้ามันยากขนาดนั้น
<chuckles>
<laughs> เพราะฉะนั้นเรื่องของเวลาเป็นอะไรที่แบบว่ามันสนุกอะ
<chuckles> <chuckles>
เนาะ
ใช่ <chuckles>
<laughs>
แล้วจะบอกว่าคือโค้ชที่ผ่านมาบาดแผลทั้งตัว
เหลืออย่างเดียวไม่เป็นคือบาดทะยัก
<laughs>
<laughs>
ใช่
คือบาดแผลเป็นถ้าเป็นบาดทะยักก็คงไม่ไหว
<chuckles>
นะ
คงไม่รอดถ้าบาดทะยักคงไม่รอด
คงไม่รอด